นิมิตอาจารย์ไพศาลแสนไชยแม่นจนขนลุก เห็นความร่ำรวยความสำเร็จคนมีกากบาทกลางฝ่ามือ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ แม่นจนขนลุกอาจารย์ไพศาลแสนไชย เห็นนิมิตเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ที่ได้ทำนายไว้ว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น อีกหนึ่งเดือนก่อนสิ้นปีนี้เป็นต้นไป คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ถึงคราวแล้วที่ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากดวงที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐี ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเป็นสัญลักษณ์ของเหล่าเทพเทวดาลงมาเกิด และลงมาจุติในโลกมนุษย์ เพื่อลงมาสร้างบุญญาธิการ ลงมาสร้างบุญบารมี อาจารย์ไพศาลแสนไชยได้กล่าวว่า คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น อีกหนึ่งเดือนก็สิ้นปี จะเตรียมตัวให้ดี เตรียมใจให้พร้อม เพราะชะตาชีวิตถึงเวลาแล้ว จะเปลี่ยนแปลงง่ายๆจะมีเงินเข้ามาอย่างมหาศาล หล่นทับแบบไม่ทันตั้งตัว จะลืมตาอ้าปากได้ จะกลายเป็นคนร่ำรวย เพราะกรรมเก่าที่ตัวท่านเอง ที่ได้เคยสร้างมาตั้งแต่อดีตชาติปางก่อน ได้ส่งผลให้ชีวิตสมหวังทุกอย่าง งานก้อนใหญ่เงินก้อนโตจะเข้ามาถาโถมสู่ตัวท่าน แทบจะตั้งตัวไม่ทันเลยทีเดียวหากกากบาทกลางฝ่ามือใครระวังรวยไม่รู้ตัว เพราะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น หาได้ยากสุดๆ น้อยคนที่จะมี เพราะเป็นสัญลักษณ์ของเทวดาลงมาเกิด และลงมาสร้างบารมีในช่วงหนึ่งช่วงใดของชีวิต จะมีโชคลอยเข้ามา มีลาภยิ่งใหญ่มาเยือน ชีวิตถือว่าไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอนคำทำนายดวงชะตาตำราโบราณโหราศาสตร์ กล่าวว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น โบราณได้กล่าวไว้ว่าจะมีบุญเก่า เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาดลบันดาล ให้ทางออกให้แก่ชีวิต ทำให้เป็นคนมีดวงชะตามหาโภคทรัพย์ในเรื่องเงินทอง และโชคดีกว่าคนอื่นเลยก็ว่าได้ และยังเป็นคนที่มีเซนส์แรงดวงแข็ง คนที่คิดจะมาเบียดเบียนเขาคนนั้นถือว่าคิดผิด และจะแพ้พ่ายไปเอง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีเหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา ทำให้ชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัย จากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเป็นคนที่มีความพิเศษอยู่ในตัว เพราะในบางครั้งเป็นคนที่รู้การล่วงหน้าว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น บางคนอาจจะเป็นคนที่ทำนายดวงได้เก่ง และดูดวงได้แม่น บางคนแค่มองหน้าก็รู้ใจว่าเขาคนนั้นมีปัญหาในชีวิต เพราะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนเซนส์แรงและสามารถสัมผัสสิ่งลี้ลับ คนทั่วไปไม่สามารถเห็นได้ และสามารถให้คำปรึกษากับอีกฝ่ายได้เป็นอย่างดี ดังนั้นคุณเช็คด่วนคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายหรือมือขวา ยกมือขึ้นมาเลยว่าตัวท่านจะมีกากบาทกลางฝ่ามือแบบนี้หรือไม่ ถ้ามีแสดงว่าตัวท่านเองนั้น คือเหล่าเทพเทวดาลงมาเกิด และเป็นคนที่มีบุญญาธิการ อยู่ในสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ดังนั้นชะตาชีวิตของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จึงเป็นคนที่มีดวงชะตาเจ้ายอดเจ้าเรือนแห่งความโชคดีในชีวิต และคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ในตำราโบราณโหราศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า ตัวท่านนั้นเองเป็นคนที่มีดวงติดตัวมาตั้งแต่เกิด ให้เป็นคนที่มีดวงสัมผัสกับเหล่าเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตามที่มองไม่เห็น จะมาทำให้ท่านหาทางออกให้แก่ชีวิต เหตุของคนที่มีดวงชะตาที่มีโอกาสสูง ที่จะถูกหวยรวยเบอร์ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ทำให้ดวงชะตาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะพลิกผันจากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่ไม่มีจะกลายเป็นเศรษฐี ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง จุดเด่นของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คือ เป็นคนที่มีเสน่ห์มหานิยมติดตัวมาตั้งแต่เกิด จึงเป็นที่รักและนับถือของคนเข้ามาพบเห็น จึงเป็นที่มาที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขามักจะเอ็นดู และรักแรงเหมือนลูกเหมือนหลาน จะประสบผลสำเร็จ จะได้เป็นใหญ่เป็นโต จะได้มีหน้ามีตาในสังคม คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ลักษณะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่มีความคิดความฝัน ที่บรรเจิดเลิศล้ำ และเป็นคนที่มีเป้าหมายอันชัดเจนในชีวิต จึงเป็นเหตุให้ดวงชะตาชีวิตในวัยกลางคน จึงประสบผลสำเร็จและร่ำรวยเป็นเศรษฐี คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ในวัยเด็กอาจจะเป็นคนที่ทุกข์ยากลำบาก และตรากตรำเนื่องจากฐานะทางบ้านครอบครัว ก็ไม่ได้เป็นคนที่ร่ำรวย เพราะทางครอบครัวนั้น ก็เป็นคนที่ดำรงชีวิตที่หาเช้ากินค่ำ จึงเป็นเหตุให้ดวงชะตาชีวิต ต้องต่อสู้ดิ้นรน เพื่อความอยู่รอดของตนเองและครอบครัว จึงเป็นเหตุให้ชีวิตได้เปรียบกว่าคนอื่นๆเลยก็ว่าได้ เพราะผู้วิเศษช่วยชีวิตมาตั้งแต่เกิดยันโต คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ลักษณะพื้นฐานชีวิตแล้ว เป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียร เป็นคนที่หนักเอาเบาสู้ สามารถเอาตัวรอดอยู่ได้ตลอดเวลา คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เมื่อทำความดีลงไปแล้ว ทำบุญลงไปแล้วก็จะได้รับอานิสงส์มากกว่าคนอื่นเลยก็ว่าได้ อันที่จริง คนเราทุกคนที่มีโอกาสเกิดมาเป็นคน ก็ต้องสร้างบารมีทุกคน จะมากบ้างน้อยบ้างสุดแล้วแต่กิเลส ความหลงไหลในใจคนมีมากน้อยแค่ไหน แต่มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เกิดในวันเดือนปีดังต่อไปนี้ คือผู้ที่มาสร้างบารมีโดยตรง คนเกิดวันเดือนปีที่จะบอกที่จะกล่าวต่อไปนี้ ในชาตินี้เพื่อจุดหมายสามประการอย่างใดอย่างหนึ่งคือ หนึ่ง ในชาติที่แล้วตัวเองเกิดบนสวรรค์ และอยู่สุขสบายด้วยว่าสวรรค์นั้นมีแต่สิ่งรื่นเริงบันเทิงใจ จนตัวเองลืมไปว่าความทุกข์นั้นเป็นอย่างไร และอยากจะลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ เพื่อจะได้ลิ้มรสชาติความทุกข์บ้าง ว่าชีวิตบนโลกมนุษย์นั้นเป็นอย่างไร จึงอยากไปมีประสบการณ์แบบนั้นดูบ้าง เมื่อไปใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์ไปแล้วจนได้เรียนรู้ว่าเป็นอย่างไร แล้วจึงกลับขึ้นมาบนสวรรค์อีกที สอง เกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมี เก็บกักตุนไว้เพื่อต่อยอดอายุตัวเอง เพื่อว่าหากอยู่บนสวรรค์ต่อไป ไม่ลงมาสร้างบุญในโลก ซึ่งสร้างง่ายกว่าอยู่บนโน้น ถึงคราวหมดบุญจริงๆ ก็อาจต้องลงอุบาย หรือไม่ก็ต้องมาเกิดในยุคที่สังคมเสื่อมทราม หรือยุคนิกสัญญี ยากแก่การต่อบุญได้ ดังนั้น พวกเขาเหล่านี้จึงได้อธิษฐานมาเกิดในโลกมนุษย์ สาม ได้รับองค์การจากเทพเบื้องบน ให้มาทำหน้าที่ทางธรรม หรือทางจิตวิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อช่วยเหลือผู้คน และอาจจะได้รับคุณวิเศษต่างๆติดตัวมาด้วย เป็นเครื่องมือทำงานให้เบื้องบน เช่นอาจมีญาณหยั่งรู้กรรมของคน เพื่อช่วยเหลือคนให้พ้นทุกข์ หรือเป็นตัวกลางในการติดต่อเทพเบื้องบน ให้มาป่าวประกาศองค์การสวรรค์ หรือที่จะเกิดขึ้นกับโลกมนุษย์ หรือมีพรสวรรค์ในการคิดค้นในศาสตร์ต่างๆ เพื่อช่วยเหลือคน เช่นเป็นนักวิทยาศาสตร์ คิดค้นยารักษาโรคใหม่ๆ ซึ่งคนที่ต้องมาสร้างบุญเหล่านี้ ทั้งสามกรณีนี้จะต้องประสบพบเจอกับความทุกข์ใจมามากมาย ได้รับความกดดัน ไม่เหมือนคนปกติทั่วไป และที่สำคัญ พวกเขาจะสนใจ ในหลักธรรมะเป็นพิเศษอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะสนใจตั้งแต่เด็กหรือมาสนใจตอนโตแล้วต่างกรรมต่างวาระกันไป แต่เมื่อเขาเข้าหาธรรม เขาจะรู้จักตัวเองจากส่วนลึกในจิตใจ และตระหนักว่าตัวเองคือคนที่จะต้องมาสร้างบารมี โดยไม่ต้องมีใครบอกเลย เพราะสัญญาเก่าตอนเป็นเทวดานางฟ้าย้ำเตือนเสมอ แต่แรกๆอาจจะไม่แน่ใจ เพราะ ลังเลด้วยจิตปัจจุบันชาติ แต่ด้วยต้องเจอวิบากกรรมรุมเร้าเหมือนเร่งให้ตัวเองมาเข้าสู่ธรรมะให้ได้ และที่สำคัญอีกประการหนึ่ง คนเหล่านี้จะไม่มีใครทำอันตรายได้เลย เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่เบื้องหลัง หากถึงคราวเคราะห์หามยามร้าย จะรอดพ้นอย่างหวุดหวิดทุกครั้ง และใครคิดจะร้ายต่อคนเหล่านี้ ก็จะต้องมีอันเป็นไป คนที่ต้องเกิดมาสร้างบุญบารมีในชาตินี้ แบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง ดูจากเดือนและปีเกิด คือเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมี ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เกิดเดือนมีนาคมปีฉลู สอง เกิดเดือนเมษายนปีขาน สาม เกิดเดือนพฤษภาคมปีเถาะ สี่ เกิดเดือนมิถุนายนปีมะรง ห้า เกิดเดือนกรกฎาคมปีมะเสง หก เกิดเดือนสิงหาคมปีมะเมีย เจ็ด เกิดเดือนกันยายนปีมะแม แปด เกิดเดือนตุลาคมปีวอก เก้า เกิดเดือนพฤศจิกายนปีระกา สิบ เกิดเดือนธันวาคมปีจอ สิบเอ็ด เกิดเดือนมกราคมปีกุล กลุ่มที่สองคือคนที่เกิดวันและปีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เกิดวันอาทิตย์ปีฉลูหรือปีวอก สอง เกิดวันจันทร์ปีขานหรือปีละกา สาม เกิดวันอังคารปีเถาะหรือปีจอ สี่ เกิดวันพุธ ปีมะรงหรือปีกุล ห้า เกิดวันพฤหัสบดี ปีมะเสง หก เกิดวันศุกร์ ปีมะเมีย เจ็ด เกิดวันเสาร์ ปีมะแมหรือปีชวด โดยกลุ่มที่หนึ่งจะเกิดศรัทธาในทางธรรมได้ง่ายกว่ากลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองต้องเจออะไรหนักๆ หรือเจออะไรหลอนๆก่อนจึงจะเชื่อในเรื่องธรรมะ คนสองกลุ่มนี้จะสนใจในธรรมะ และฝักใฝ่บุญกุศลมาก และหลายคนก็สนใจดูดวง สนใจเรื่องของคนมีงานด้วย ในการนับวันเกิดนั้น ให้นับตามจันทรคติ หรือเวลาไทยเดิม หรือเวลาโหรคือ นับวันใหม่คือหกนาฬิกาเช้า ไม่ใช่เที่ยงคืน หากเทวดาทุกท่านได้ฟังคลิปนี้จบแล้ว ท่านอยากเป็นคนหนึ่งที่โชคดีและดวงดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และตลอดไป ให้พิมพ์คำว่าสาธุ สาธุ สาธุ ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ น้อมรับคำทำนายทุกประการ ลงในใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นการเสริมดวง เปิดดวงรับทรัพย์ รับโชค และท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ